เดี๋ยววันนี้จะขี่ปลาไปโรงเรียนเจ้า <laughs> ตอนนี้เก้าโมงนิดๆละ แต่ก็ยังไม่ได้ออกไปไหนเตื้อ โอเค พร้อม เห็นป้านี่กวาดถนนเหมือนเดิม โอ้วันนี้ถนนเขาบ่มาคุ โอ้ชู โอ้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  วันนี้มื่นเนอะวันนี้ <coughs> รถเก็บขยะห้ามมาเตือ เก็บขยะก่อน รถเก็บขยะ เดิน ว้าวว้าว วิอันนี้มันจะมื่นนะ เดี๋ยวตรงตั้งหน้าเดินเอาดีกว่า อันตราย อันนี้หน้าโบสถ์